สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาทำอาหารทอดๆกันเด้อจ้า ก็มีมันฝรั่งจ้ะ สงสัยว่าสามหัวนี่ก็พอแล้วนะ ก็มีบวบฝรั่งหรือว่าซูกินี่เนาะ ก็มีหอมหัวใหญ่ เฮาก็สิมีเนื้อหมูนำเด้อจ้า เพราะว่าทุกอย่างของพวกนี้นะจ้ะ เราจะชุบแป้งทอด ก็คล้ายๆว่าทำอาหารว่างนั่นแหละจ้ะ แต่ก็สิเอาหมูเนาะ แล้วเฮาก็สิเอาไปล้าง ล้างแล้วทำความสะอาดหมัก เฮาก็สิชุบแป้งทอดนั่นเด้อจ้ะ วันนี้ก็ของทอดๆนั่นแหละจ้ะ อากาศครึ้มครึ้มอีกละ สิตกก็บ่ตก ฝนถ้าตกก็สิได้ออกไปหาผักเนาะ เพราะว่าช่วงนี้ผักบ่งามจ้ะ ผักป่าน่ะ เพราะมันบ่มีฝน มันฝรั่งเขาก็สิเอาชุบแป้งทอดคือกันเด้อจ้ะ ก็บวบแล้วก็หอมหัวใหญ่ก็ชุบแป้งทอดเหมือนกัน ส่วนบวบ บวบนี่บ่ต้องปอกเปลือกดอกจ้ะ บวบนี่เราจะจัดการเอาไปล้าง ล้างแล้วเราก็สิมาหั่น ตอนนี้สิมาหั่นบวบเลยจ้ะ เพราะว่ามันสิได้ชิ้นเท่ากัน ก็หนาประมาณนี้แหละจ้ะ โอเค คือว่าเอาหนาประมาณนี้แหละนะ ต่อสองลูก จ้ะ มันก็สิ ถ้าเฮาสไลด์แบบนี้ มันก็จะได้ชิ้นเท่ากันจ้ะ ส่วนมันฝรั่งเด้อจ้ะ เราก็จะสไลด์เหมือนกัน เพื่อให้มันได้ชิ้นเท่ากันจ้ะ โอ้ย ข่อยจะบิดๆ เบี้ยวๆ ประมาณนี้ ชิ้นเล็กไปไหม ก็ไม่เล็กเกินไปเนาะ โอเค ก็จะสไลด์จนเบิดนี่ละจ้ะ ข่อยเสียวมือเลยกับแมงอันนี้ โอเค นี่จ้ะ ก็จะได้ชิ้นเท่ากันหมดจ้ะ สองอันพอบ่วะ เอามันเห็นหมดเนาะ ไหนๆ ก็ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วเนาะ <laughs> เว้ย ใส่กะละมัง สัดสูดสัดใส่ นี่จ้ะ ก็ได้ชิ้นประมาณนี้แหละจ้ะ ก็โอเค มาจ้ะ ทุกอย่างก็เตรียมพร้อมแล้วเด้อจ้ะ เตรียมพร้อมที่จะทอด ส่วนแป้งนี่เด้อจ้ะ เฮาก็ผสมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว มีไข่ เป็นแป้งข้าวเจ้าธรรมดานี่จ้ะ เป็นไข่ผสมผงฟูไปนำแหน่ได้จักนิดจักหน่อย แล้วก็หมูแล้วก็หมักเสร็จสรรพเรียบร้อย ทุกอย่างพร้อมทอดเลยจ้ะ น้ำมันก็ฮ้อนแล้วจ้ะ เราก็จะมาทอดมันฝรั่งก่อนเด้อจ้ะ มันฝรั่งนี่เฮาก็เอาแป้งแค่โรยๆ ก็พอแล้ว ไม่ค่อยได้ย่านผงใส่มือเนาะ ทอดให้หมดเลย เอา ชิ้นนี้ลืมหั่น ใส่ให้หมดเลย ทอดมันฝรั่งก่อน <laughs> เชื่อก้นหม้อ เอาประมาณนี้แล้วเด้อจ้ะ เราก็จะตักออกแล้ว จะทอดสองครั้งจ้ะ ให้มันกรอบ ปิดไฟก่อน ส่วนนี้ทอดครั้งที่สองแล้วจ้ะนี่ เพื่อให้มันกรอบ เพราะว่าเขาหั่นเส้นน้อยเกินไปเนาะ เหลืองกรอบแล้วจ้ะ เราก็จะตักขึ้นเนาะ ตักขึ้นแล้วเราสิมาทอดบวบต่อ กรอบดีแล้วจ้ะ ถ้าดังสักสักสักจังสิก็แสดงว่ากรอบ นั่นไปเดี๋ยวเพิ่นสิไหม้เนาะ เพราะว่าเขาหั่นเล็กเกินไป โอเค ทอดบวบแล้วเด้อจ้ะ เราก็จะใส่สองชิ้นประกบกันเลย มือก็ล้างแล้วละ กินเองดอก มันสิได้เรียบร้อยเร็วๆ เพราะว่าเราหั่นชิ้นบางเกิน สามชิ้นสี่ชิ้น ประกบกันเข้าไป โอ้ย เนี่ย <laughs> สามชิ้นสองชิ้นก็มีแต่ประกบกัน กรอบได้ที่แล้วจ้ะ แล้วเฮาก็สิตักขึ้นแล้วจ้ะเด้อ เฮาก็สิตักขึ้นแล้ว เฮาก็สิทอดจนว่ามันหมดนั่นแหละจ้ะ ทอดหมดแล้วเราก็จะได้ทอดหมูเนาะ เพราะว่าหั่นเริ่มแรกเนี่ย เฮาหั่นแผ่นน้อยเกินไป เฮาก็เลยเอามาประกบกันสามอันสี่อัน แล้วก็ทอด มาตอนนี้ก็สิทอดหมูแล้วนะจ้ะ มือล้วนๆนี่แหละ บ่ใส่ดอกถุงมือนะ อยู่แต่ในห้องครัวเนาะ ล้างมือตลอด 24 ชั่วโมง โอ้ย โอเค สิทอดจนกรอบเลยเด้อจ้ะ กรอบนอกนุ่มใน คิดว่าหมูทอดเด้อจ้ะ ก็สิเอาประมาณนี้ก็สิเอาขึ้นเลยจ้ะ นี่มันกี่ อาหารเที่ยงบ่าย 3 โมงนะ ก็สิตักขึ้นเลยจ้ะ โอเคเด้อจ้า วันนี้เมนูของทอดๆของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ก็มีบวบฝรั่งเนาะ คือว่าซูกินี แล้วก็มันฝรั่ง แล้วก็มีหมูทอดจ้ะ ก็มีซอสเนาะ แล้วแต่เพิ่นสิกินซอสอีหยัง